อ่ะสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้อยู่กับน้องชื่ออะไรฮะ
เคนครับ
น้องเคนกับพี่อะไรชื่ออะไร
ปอยค่ะ
พี่บอยมาจากไหนครับเนี่ย
มาจากราชบุรีครับ
ราชบุรีมาขอดูหน่อยวันนี้เอาอะไรมาขายพี่ราชบุรีอยู่ส่วนไหนพี่
อยู่เมืองครับ
อยู่ในเมืองเลย
นี่ครับ
อันนี้คือ
ตัวที่คุยกันไว้
เป็น TLC ผมใส่ได้ไหมวะ
ตัวที่คุยกัน
ผมน่าใส่ได้นะตัวนี้น้องเขาใส่ได้
ครับ
นี่ ดูปุ๊บผมบอกเลยว่าเนี่ยออกกระสอบแน่นอนเปิดกระสอบได้ครับ
ใช่ครับเปิดกระสอบ
แต่ตัวนี้ก็100 เดียวเลย
อ่า
ใช่ไหม
<laughs> ตัวนี้ยกลูกมาครับ
ยกรูปมา
ยกลูกมาเปิด
อย่างแรกเลยคือเป็นของแท้ครับมันเจอป้ายนี้ป้ายมิลูน่าอย่างเงี้ยอย่างนี้รับเงินได้หลักหมื่นนะอย่างนี้ได้หลักหมื่นอย่างเงี้ย สวยคือจริงๆตัวเนี้ยมันมีเพื่อนพี่อยากได้เขาก็บอกให้พี่ซื้อให้หน่อยพี่ก็ซื้อให้หน่อยแต่ดูแล้วจะสงสัยจะเสร็จพี่ใส่เองอะว่าไงสวย Crazy Sexy and Cool TLC World Tour สวยว่ะ สวยไหม TLC ตัวนี้สวยอ่ะแล้วมีอะไรมาให้ดูอีกไหมฮะ
มีตัวอื่นมาครับออกกระสอบเหมือนกัน
โอเคอย่างนี้เปิดกระสอบอะไรครับ
อ่า
มันยี่ห้อไหมมันมียี่ห้อมีอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
AA72 ครับ
อ๋อ A72 อย่างแรกตัวนี้เนวนาตัวนี้นี่ไม่แท้นะอันนี้พี่พูดได้เลยนะ
ได้ครับได้ครับ
อย่างเงี้ยไม่แท้ ลายนี้หาแท้ยาก
ครับ
อันนี้หาแท้ยาก อันนี้ไม่แท้ แต่ว่าถ้าใส่เล่นๆสักตัวแล้วหลักร้อยอย่างเงี้ยน่าจะขายได้อยู่ครับ
หลักสป๊อปด้วยว่ะ หลักสป๊อป
<laughs> ปนกันมั่วเลยเป็นเนวนายุคแรกป้ายเนี้ยป้ายนี้อันนี้เก๊ ป้ายนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเสื้อเปล่าที่เขาเอามาทำปลอมเยอะ อันนี้ปลอม <coughs> อันนี้เคิร์ดโอ้โทษไม่เป็นไรครับ เคิร์ดอย่างนี้ก็เล็ก คือส่วนใหญ่นะพอเป็นกระสอบเนี่ยคือเขาต้องเข้าใจว่าเวลาทำกระสอบอ่ะก็คนทำเนี่ยคนก็ใส่ไปส่วนใหญ่มันจะเอาลายดีแต่เล็กอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยแต่ถ้าย้อนกลับไปมันกระสอบสักประมาณ10
ใช่
20 30 ปี มันก็จะเป็นแบบที่มาจากอเมริกาแบบไม่มีการแยกเลยบางที มายังไงมาอย่างนั้นเลยแต่เดี๋ยวนี้มันก็กระสอบคนก็จะทำมันก็จะออกมาลักษณะประมาณแบบนี้แหละแต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่ดีนะขายได้หมดแหละเขาทำมาคำนวณมาให้เราได้ขายอะนะ อย่างเงี้ยจะเป็นยุโรป สังเกตตัวฟอนต์ตัวหนังสืออย่างเงี้ยไม่ใช่ อันนี้จะเป็นงานฝั่งยุโรปครับ น่าจะเป็นงานอียิปต์เลยมั้งเนี่ยเหมือนฟอนต์มันอียิปต์เลย อันนี้ก็ The Beatles มีข้างไว้ The Beatles มันก็ไม่แพง อันนี้เป็นงานเก่านี่ใช้ได้นี่ใครวะเนี่ย Giacomo Puccini อันนี้ไม่รู้ใครนะแต่ว่าคอลเลกชันนี้ก็จะเป็นคอลเลกชันที่เป็นลายการ์ตูนลายอะไรอย่างเงี้ย มีบุคคลสำคัญสำคัญหลายคนนี่ก็ใช้ได้อันนี้ดีอยู่อ่ะดูต่อครับ
อันชุด
The Red Green Show อันนี้ก็ไม่มีอะไรธรรมดา